ไม่เข้าใจว่ามันมันอย่าหยิบนะห้ามหยิบนะไอ้หยิบก่อนมาๆๆๆมาๆเย้อ่ะขออันนึงมาๆๆๆอุ้ยลืมสีอะไร อันฟิวอยู่ตรงนี้มีอีกเอากล้วยให้กินกินไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยยีราฟมันมาแล้วกินได้หรือเปล่าอุ้ยกินกล้วยฟิวยีราฟกินกล้วยด้วยยยืนนนดีีๆเดี๋ยวก่อนเขาเคียวอยู่ลูกยีราฟกำลังเคียวอยู่มาทางนี้ก็ได้เนี่ยอันฟิวเนย ยืนไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะมไปยืนให้มันมันหนีไปละมาเร็วมาเร็วมาเร็ววีรามาทางนี้เลยมาหาฟิวหน่อยยืนยืนยืนไปยืนแขนไปไหนไม่ถึงแม่แม่ขอลองหน่อยสิกินไหมแม่ไม่อ่านงับอุ้ยวีรามันกินกล้วยเลยฟิว ยีรบเปลนลิงเนี่ยเหมือนลิงเลยยีรับเป็นลิงม่ะยีรา่เป็นลิงอ่อ้วล่วงแล้วพดกมไม่ได้มันตัวสูงอ้าวคยเห็นยีราฟมีชีวิตอุ้คุิว โยนกัรู้ตอนนี้มือตอนนี้มือใช่ตอนนีมืออย่าลากขาบ่อยๆนะไปแล้วไปไหนอ่ะเนี่ยเขาชอบกินแครอทนะแม่ว่าฟิวมาแล้วว้ ับโอ, oh. อ hey, ้้นนเโหได้แดดร้อนกินอะไรมแดดร้อนะ